สวัสดีค่ะคุณน่าเชื่อค่ะเกม Sakura School Simulator ค่ะฮู้ซึ่งวันนี้เราจะมาทำใช้ชีวิตอยู่บนรถใหม่นั่นค่ะจุดนั้นไปดูกันเลย ซึ่งไม่รู้อยู่ดีๆก็มีรถใหม่เข้ามาเลยนะคะ นี่ นี่มันมีรถให้เลือกสองแบบเลย นี่ มันจะมีแบบแบบว่า อันนี้ก็เป็นรถธรรมดา น่าจะรถไฟฟ้า เออ รถไฟฟ้า ชัดเจนเลยรถไฟฟ้า เออถอยหลัง มีเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวด้วย อันนี้อยู่ดีเปิดไฟ นี่ทุกคนเห็นเป็นรถธรรมดาใช่ไหม แต่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่รถธรรมดา ชึบ อ่า มีกระจกอีกใช่ไหมเออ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 อ่า เป็นรถอย่างนี้แล้วอ่าโอเค ไปเที่ยวกันเถิดโอเค ขอเอารถนี้ไปนะคะ รถฟรีค่ะ รถฟรีใครๆก็เอา ลองไปที่ทะเลสาบดูซิว่ามันจะหรูขนาดไหน อืมอืมสี่สองอ่าโหว้ายมันขับยากมากเลยอ่ะ มันใช้แรงอ่ะ แต่เวลากดมันต้องใช้แรงนะ แต่มันรู้สึก เออ มิสซิ่งอ่ะ ชึบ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 ไปทางไปทางนู้นอึ๊บอึ๊บอืมไม่เราต้องปิดทุกอย่างก่อน โอเค ให้เป็นรถธรรมดาไปทะเลสาบว่าเกือบตกให้ทุกคนรู้ว่ารถนี้คือรถธรรมดา อืมอึ๊บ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 โอ้โห มาแล้ว อือหือไม่เร็วอ่ะโอ้เออเอออืมชิปอืมโอเค มีควันด้วยว้ายบุบทุกคนบุบเลยคนเดียวบุบค่านี้ไม่เป็นไรแต่ค่านี้เป็นไปซ่อมรถกันเถอะทุกคน ไปไปซ่อมรถกัน อืม เออ อืม ซ่อมรถแถวไหนดีเนาะ แถวนี้กัน โอ้โหโอ้โห ไปแหวนไป โอ้โห เฉียดกับรถนั้นอ่ะคุณ เฉียบปุ๊บพังเลยอ่ะ ต้องรีบไปซ่อมด่วน ใช่ ทำไม ชีวิตหรือวันในรถ แบบนี้มันถึง เป็นอย่างนี้ ซ่อมเสร็จแล้วเราลองไปเอารถไฟฟ้าอีกคันหนึ่ง เพราะเรารู้สึกว่าคันนี้มันไม่ค่อยถูกใจเราเท่าไหร่ อืม อืม โอ้โห โอเค เราจะลองมองอย่างนี้ดูนะ คือ ชื่อ ขึ้นไปเลย โอเค มองยาก เอ๊ะ โอ้โห ชื่อ อืม เอารถมาคืนค่ะ โอ้โห เราจะใส่รถไง ว้ายอย่าเพิ่งผลิต ชืบ หนูเอารถมาคืนเพราะว่ารถไม่แรงค่ะ นี่คือเหตุผลของหนู ไม่แรง ไม่แรงเลย นี่ เอาคันนี้ค่ะ ใหญ่มากทุกคน เราจะออกไงอ่ะ อุ้ยแรงมาก ทุกคน อ๋ออ๋อ โอ้ย อืมคน คือรถแรงเกินนะ รถ เจ๊โอ้โห รถคือ ไม่ใจเย็นเลย จะไปอย่างเดียว ทุกคน การเอารถนี้ออกเป็นเรื่องที่ยากมากเลย ว้าย ใจเย็นๆนะหนู ไปซ่อม เอาหาเงินมาซ่อมรถก่อน โอ้ ไม่ได้อ่ะ เอาสีออกมา เอา ได้ สีเลย สีขาว ไปเอาเงินที่บ้านกัน อืม ชื่อวัด ทุกคน เบรกไม่ทันน่ะ ทุกคน ชน คนตุยเลย โอ้โหเราจะซึมซาบอะไรชนผีตุย ผีคนด้วยนะ โอ้ คืนนี้ผีตามมาหลอกหลอนเราแน่ชัวร์ ปึ๊บ อ้า จมน้ำแล้ว จมน้ำแล้วจะเอาขึ้นได้ คือ สุดยอด สุดยอดมาก เอ๊ะ เอ่อ ทำไมช้าจัง เราจะขอตังบอยด้วยนะขอตังบอยขอตังบอย อ่าบอยบอยบอย กิมมี่กิมมี่ อืม ทำไมให้แค่คนสิบบาทขออีก ขออีก ขออีก ไม่เราไม่ได้ให้เขา เราต้องเอาของเขามาไม่ใช่หรอ ดูนะ อ่า โอ้ ไม่น่าให้เขาเลย อืม ไม่ต้องทำหน้างงเลยไปเงี้ยว เออ ว้าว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  อืม ชึบ เออ อืม โอเค เราจะไปที่สระนั้นไง คุณ เออ ชึบ เออ เออ ชึบโอ้โหรถรถ รถตดแต่กิ้งได้ไปตรงนู้นไปตรงนู้น เราจะไปตรงนู้นกันนะคะ ไปตรงนู้น ไปนะคน โอเค ตรงนี้ คือเราจะตั้งหลักการตรงนี้เลยทุกคน และไปตรงสุดนู่นเลย รถจะยับแค่ไหนเราก็ไม่แคร์ เฮ้ยลบลบลบ สิ่งกีดขวาง เออ ว้า โอ้โห มันไปเร็วมาก โอ้ มันไปช้านะคนจะดู โอ้โห ว้ย รถเรา เฮ้ย เออ รถเรา ต้องสู้ เออ เอ้ย ต้องสู้ เออ เออ ชาร์จ เออ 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 โอ้โหคนรถเรายับหมดเลยอ่ะ ทุกคนรถรถเรายับหมดเลย รถเรายับหมดเลยเอ๊ะโอเค จะสู้แค่ไหนก็ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยคุณก็ผ่านไม่ได้ โอเค เฮ้ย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 อ้า อ้า เออ เราจะไปตรงนู้น เฮ้ย ทึด ว่ายเกือบตก โอ้โห นี่คือออกจากแมปแล้วนะเนี่ย Oh my god อ๋อ นี่คือต้องไปเอง ไม่น่าเลยเราปิดคลิปกันเถิด สำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ทุกท่านนะคะบ๊ายบาย